สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนู น้ำยาปลากระป๋องกลมกล่อมหอมเครื่องแกงที่ทำกันได้ง่ายมากๆ แล้วอีกทั้งรสชาติยังเข้มข้นสุด สูตรของเจเนี่ยใส่ลูกชิ้นปลาเพิ่มอีกนะ ขั้นตอนการทำก็ง่ายมากๆ ไม่ยุ่งยากสักนิดเลยล่ะค่ะ ยังไงก็ไปเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามเจ แล้วไปลงมือทำกันได้เลยนะ มาเริ่มที่ขั้นตอนแรกเตรียมวัตถุดิบกันก่อนเลยค่ะ ตั้งหม้อ เปิดไฟกลาง เทน้ำเปล่าใส่ลงไป รอให้น้ำเดือดจากนั้นก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ตามด้วยผักอย่างหอมแดง ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็กระชาย พริกแห้ง ต้มให้วัตถุดิบทั้งหมดสุกแล้วก็สลดตัวค่ะ ขั้นตอนนี้ต้มพอให้วัตถุดิบได้ส่งกลิ่นหอมให้กับน้ำปลาร้า ก็ตักขึ้นแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเนี่ยก็นำเครื่องสมุนไพรใส่ลงไปในครก แล้วโขลกให้วัตถุดิบทั้งหมดแหลกและพอหยาบค่ะ เอาตามแบบเจกันได้เลยนะคะทุกคน เมื่อโขลกเสร็จแล้วก็นำเนื้อปลากระป๋องตักใส่ลงไปได้เลย ในส่วนของปลากระป๋องถ้าใครที่ชอบแบบเข้มข้นเข้มข้นก็สามารถเพิ่มเนื้อปลากระป๋องลงไปอีกได้เลยนะคะ แล้วโขลกให้เครื่องสมุนไพรกับเนื้อปลากระป๋องเข้ากันดีเลยนะ จนเมื่อโขลกเสร็จแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ แล้วไปขั้นตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ ต่อไปก็มาขั้นตอนการทำน้ำยาปลากระป๋องกันเลย ตั้งหม้อพร้อมน้ำปลาร้า เมื่อน้ำปลาร้าเดือดก็ใส่วัตถุดิบที่เราได้โขลกไว้ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำล้างครก แล้วก็ซอสของปลากระป๋อง จากนั้นก็ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาลทราย น้ำปลา แล้วคนให้วัตถุดิบและส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีเลยนะคะ สูตรนี้เนี่ยขั้นตอนการทำเหมือนน้ำยาป่าเลยนะ เพียงว่าเปลี่ยนจากเนื้อปลาสดเป็นเนื้อปลากระป๋องแทนค่ะ เมื่อน้ำยาเริ่มเดือด ก็ใส่ลูกชิ้นปลาลงไป แล้วต้มจนกว่าลูกชิ้นปลาจะพองตัว และลอยตัวขึ้นมาเหนือเตา ขั้นตอนนี้ลูกเพจท่านไหนไม่ชอบทานลูกชิ้นปลา ก็สามารถเปลี่ยนวัตถุดิบอื่นได้เลยนะ จะเป็นตีนไก่หรือลูกชิ้นหมูก็สามารถใส่ลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นก็ปิดไฟ แล้วใส่ต้นหอมหั่นท่อนลงไปค่ะ ตามด้วยพริกแห้ง หรือพริกทอด คนสักเล็กน้อยก็ตักใส่ภาชนะสำหรับเตรียมเสิร์ฟ เพียงเท่านี้ก็ได้เมนูแสนอร่อยอีกมื้อหนึ่งแล้ว ส่วนเจเนี่ยขอตัวไปทานก่อนนะคะทุกคน ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ